มีรายงานว่าน้องชายของประธานาธิบดีบาชาร์อันอัสซัดเสียชีวิตจากเหตุการณ์ที่กองทัพอากาศอิสราเอลเปิดปฏิบัติการโจมตีเข้าใส่ฐานที่มั่นของกลุ่มเฮชบอลเลาะห์ ในพื้นที่เลบานอน สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านวันนี้ สามสิบ กันยายน สองพันยี่สิบสี่ แหล่งข่าวทางทหารเตาฟิกชามูราดอฟได้รายงานว่า น้องชายของประธานาธิบดีบาชาร์อันอัสซัดแห่งซีเรีย ที่มีชื่อว่ามาเฮอร์อันอัสซัดเสียชีวิตจากเหตุการณ์ที่กองทัพอิสราเอลเปิดปฏิบัติการโจมตีเข้าใส่ ฐานที่มั่นของกลุ่มเฮชบอลเลาะห์รวมทั้งจุดปฏิบัติการของสมาชิกกลุ่มเฮชบอลเลาะห์ทั้งในพื้นที่ทางตอนใต้ของเลบานอนและทางตะวันออกของเลบานอน และในกรุงเบรุตเมืองหลวงของเลบานอนด้วยนั่นเป็นเหตุการณ์ที่กองทัพอากาศอิสราเอลเปิดปฏิบัติการใช้ระเบิดที่มีชื่อว่า บังเกอร์บัสเตอร์เข้าทำการโจมตี บังเกอร์ของผู้นำสูงสุดของกลุ่มเฮชบอลเลาะห์ กลางกรุงเบรุตประเทศเลบานอน ในช่วงสามวันที่ผ่านมาครับ แต่เมื่อวานนี้กองทัพอากาศอิสราเอลก็เปิดปฏิบัติการโจมตีเข้าใส่ฐานที่มั่นพื้นที่ปฏิบัติการของสมาชิกกลุ่มเฮชบอลเลาะห์ในพื้นที่ทางตะวันออกของเลบานอนด้วย พื้นที่ทางตะวันออกของเลบานอนที่กองทัพอากาศอิสราเอลได้ปฏิบัติการเข้าโจมตีเข้าใส่ฐานที่มั่นและฐานปฏิบัติการของกลุ่มเฮชบอลเลาะห์ อยู่ในพื้นที่เมืองเบกาครับ ไม่มีการรายงานยืนยันว่าเหตุการณ์ไหนที่กองทัพอากาศอิสราเอลได้ปฏิบัติการโจมตีเข้าใส่พื้นที่เป้าหมายในเลบานอน จะเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้น้องชายของประธานาธิบดีของซีเรีย มาเฮอร์อัสซัด เสียชีวิตจากเหตุการณ์ดังกล่าว อิสราเอลยังไม่ได้ออกมาประกาศยืนยันถึงการเสียชีวิตของมาเฮอร์อัสซัดน้องชายของ บาชาอันอัสซัดครับ นั่นก็เป็นการรายงานจากแหล่งข่าวทางทหารครับ ในเวลานี้กองทัพอิสราเอลจะมีการปฏิบัติการโจมตีพื้นที่เป้าหมายในเลบานอนต่อไปและอย่างต่อเนื่อง สำหรับปฏิบัติการในพื้นที่ทางตอนเหนือของอิสราเอล แหล่งข่าวทางทหารได้มีการรายงานว่าอิสราเอลจะมีการ เรียกกำลังพลและมีการจัดตั้งกองพลสองกองพลในพื้นที่ทางตอนเหนือของอิสราเอลครับเพื่อให้สอดคล้องกับสถานการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นในปัจจุบันในภารกิจ ป้องกันประเทศอิสราเอลรวมทั้งภารกิจในการที่อิสราเอลจะปฏิบัติการทำสงครามเฟสใหม่ในพื้นที่ทางตอนเหนือของอิสราเอล สำหรับทหารสองกองพลที่จะมีการจัดตั้งขึ้นนั้นตามการรายงานได้ระบุว่าเป็นการเรียกมาจาก กำลังพลสำรองครับ ในวันนี้ สามสิบ กันยายน สองพันยี่สิบสี่ กลุ่มเฮชบอลเลาะห์ที่มีฐานที่มั่นอยู่ในเลบานอนทางตอนใต้ของเลบานอนยังเปิดฉากโจมตีเข้าใส่หมู่บ้านทางทิศเหนือของอิสราเอลอย่างต่อเนื่องครับการสู้รบกันยังคงดำเนินต่อไปส่วนกองทัพอิสราเอลก็มีการ ยิงโต้ตอบกลับไปมีการโจมตีในจุดที่กลุ่มเฮชบอลเลาะห์มีการเคลื่อนไหว มีเสียงสัญญาณเตือนภัยทางอากาศดังขึ้นเป็นระยะระยะในหมู่บ้านทางตอนเหนือของอิสราเอล สวัสดีครับ